กลยุทธ์ที่สิบหก แสร้งปล่อยเพื่อจับ
กลยุทธ์ที่ สิบหก แจ้งปล่อยเพื่อจับหรืออี้ฉินฟู่จาง กลยุทธ์นี้แปลว่า ปล่อยเสือเพื่อจับเสือ เปรียบเสมือนการปล่อยเหยื่อล่อให้ศัตรูเข้ามาติดกับ เป็นกลยุทธ์ที่ใช้สติปัญญาและไหวพริบสูง โดยอาศัยจุดอ่อนของศัตรู และสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ศัตรูสูญเสียความระมัดระวัง วิธีการ หนึ่ง วิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรู ศึกษาจุดอ่อนของศัตรู เช่น ความโลภ ความทะเยอทะยาน ความประมาท และอื่นๆ สอง สร้างเหยื่อล่อ เตรียมเหยื่อล่อที่ดึงดูดความสนใจของศัตรู อาจจะเป็นสิ่งของเงินทอง หรือข้อมูลข่าวสาร สาม ปล่อยเหยื่อล่อ วางแผนปล่อยเหยื่อล่อให้ศัตรูเห็นหรือรับรู้ สี่ ซุ่มดักรอ เตรียมกำลังพลและอาวุธไว้ซุ่มดักรอศัตรู เมื่อศัตรูติดกับให้โจมตีทันที ตัวอย่างการใช้กลยุทธ์ สามก๊ก ขงเบ้งใช้กลยุทธ์นี้เพื่อจับกวนอู แม่ทัพของง่อก๊กโดยปล่อยให้กวนอูล่อข้ามแม่น้ำแยงซี สงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรใช้กลยุทธ์นี้เพื่อวางแผนรุกรานนอร์มังดี โดยปล่อยข่าวลวงว่าจะรุกรานที่อื่น ข้อควรระวัง กลยุทธ์นี้มีความเสี่ยงสูง จำเป็นต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ต้องมีกำลังพลและอาวุธเพียงพอ ต้องควบคุมสถานการณ์ให้ดี สรุป กลยุทธ์ที่ สิบหก แจ้งปล่อยเพื่อจับเป็นกลยุทธ์ที่ใช้สติปัญญาและไหวพริบสูง เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ต้องการเอาชนะศัตรูที่มีกำลังมากกว่า แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ ที เอช ดอท วิกิพีเดีย ดอท ออร์ก ลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม
กลยุทธ์ที่สิบหก แสร้งปล่อยเพื่อจับ